ต่อ
พอพระเจ้ากรุงจีนเห็นนางนงประจันสวยงามก็เกิดความชอบก็เลยไปขอท้าวกกขนาดท้าวกกขนาดก็ขอแลกกับน้ำส้มสายชูมาราดแต่จริงๆแล้วตามเรื่องเนี่ยนอนหลับอยู่แล้วไปขอได้ยังไง งงไม่เข้าใจนั่นแหละแต่ก็ เนี่ยก็ตกลงยกให้แต่ต้องเอาน้ำส้มสายชูมาแลก แต่งขันหมากมา ก็อ่ะแต่ว่าระหว่างนั้นน่ะนางนงประจันเนี่ยก็มีชายหนุ่ม ที่มีวิทยาคม มาชอบพออยู่ พอรู้ว่าพระเจ้ากรุงจีนจะมาขอ ก็จะชวนหนีไป แต่ว่าพระ นางนงประจันก็ ไม่ ไม่อยากไม่อยากทำผิดประเพณีก็บอกให้ไปขอกับพ่อ พ่อก็ บอกว่าก็ได้ แต่จะต้องสร้างสะพานเงินสะพานทองสะพานนาคมา ให้ถึงเขา ที่ ต้องสอนอยู่เนี่ย แล้วก็ถึงจะยกลูกสาวให้ ก็ ไอ้หนุ่มนี่ก็ไปสร้างสะพาน เพราะว่ามี วิทยาอาคมสร้างสะพานสามสะพานเนี่ยน่าจะทำได้ ก็สร้างเสร็จสะพานนาคพระเจ้ากรุงจีนก็มาจะถึงแล้วเว้ย ก็พอพระเจ้ากรุงจีนมาก็ หมั่นไส้ ก็ เกิด เหตุ อาเพศนู่นนี่ แล้วทีนี้ ตะกร้าเงินตะกร้าทองตะกร้านาคอะไรเนี่ยนะมันก็ในเรือสำเภาที่ขนมาเนี่ยมันก็ เกิดเหตุอาเพศ ล่ม ตะกร้าก็กระจัดกระจายไป ตะกร้าทองเนี่ยก็มาตกปุ๊บอยู่ตรงภูเขาลูกเนี่ย ก็เป็นเขาตะกร้าทองแล้วก็มีวัดตั้งอยู่
เขาตะกร้าทองอยู่ตรงไหนชี้ดิ
ที่นี่เลยที่เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ย
ที่นี่ การเดินทางมาที่นี่
มาที่นี่เข้ามาทางอ่างซับเหล็กอ่ะ ขับเลยมาเรื่อยๆ เห็นเขาอยู่ข้างหน้าก็ตามมาตามทางเลย ถึงเองอ่ะ วนๆมาหน่อย ถึงแน่นอนไม่มีหลง
ช่วงหน้าฝนเป็นไงมั่ง
โอ้ ก็น่าจะเขียวสดใสดี แต่ว่าไม่แน่ใจว่า ทางขึ้นมันจะลื่นหรือเปล่าไง
และยังมีดอกไม้อวดให้เราดูอยู่ด้วยนะ
มีมีมี
ดอกอะไรมั่งนะ
ทานตะวันก็มี แต่ตอนนี้ที่เห็นก็เฟื่องฟ้าล่ะ มีแน่นอน แพงพวยเงี้ย มี แล้วก็แถวนี้มันเป็นไร่ไง ไร่ชาวบ้านเขาก็ปลูกนู่นนี่ไป มันสำปะหลังอะนะที่เห็นแล้วก็อย่างอื่นไม่แน่ใจเป็นข้าวฟ่างป่ะ ไม่ทันได้มอง แต่ถ้าเกิดอยากดูธรรมชาติเนี่ย มาได้เลย อ๋อ ในถ้ำนี้มีค้างคาวด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะ ถล่มวังค้างคาวเนี่ย มาได้เลย เห็นว่าป้ายประชาสัมพันธ์บอกว่าค้างคาวเนี่ยจะออกจากถ้ำบินออกเนี่ยประมาณหกโมงเย็น ระหว่างทางที่มาอ่างซับเหล็กเนี่ย พอเข้ามาในบริเวณอ่างซับเหล็กเนี่ย จะมีร้านอาหารแพริมน้ำแพในน้ำเนี่ยอยู่เรียงรายเลย ก็จะมีเด็กโบกรถคอยโบก ถ้าหิวก็ลองแวะกินดู ถ้าไม่หิวก็มาเรื่อยๆแล้วกัน
ถ้าจะมาแสวงหาความหมายของชีวิต
ก็มา
ก็มา
ที่ในวัดแห่งนี้มีสรีระของ เอ่อ ท่านเจ้าอาวาส รูปแรก ท่านชื่อบุญเหลือ บอกว่า ท่านมรณภาพไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่ว่าร่างของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย ทางวัดบรรจุใส่ในโลงไว้ให้คนมาแปะทองกราบไหว้บูชา
เป็นศิษย์ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ
หืม เหรอ ตามประวัติก็คือท่านเป็นพระธุดงค์อะไร แล้วก็มาที่นี่